เกิดเหตุไม่คาดฝันเกิดขึ้นที่บ้านผมครับจู่ๆก็มีลูกแมวมาติดใต้ท้องรถตู้ผม3ตัวไม่รู้เลยว่าน้องหลงมาจากที่ไหนและติดอยู่ในรถตู้มานานเท่าไหร่แล้วแล้วลูกแมวทั้ง3ตัวก็เปียกฝนน่าสงสารมากๆครับเหตุการณ์ทั้งหมดจะเป็นยังไงไปดูกันเลยครับ
ติดเต๋าวันนี้ขอเสนอตอนแมวรถตู้ครับทุกคน วันนี้นะครับเป็นเวลา1 ทุ่มตรงนะครับ เกิดเหตุการณ์ไม่คาดฝันเกิดขึ้นเมื่อเช้านี้ผมไม่ได้อยู่บ้านนะผมออกจากบ้านแต่6 โมงเช้าแต่ระหว่างที่ไปทำงานเนี่ยคุณตี้นะครับโทรมาเล่านะครับว่าเต๋าเจอลูกแมว3ตัวอยู่ใต้ท้องรถตู้ สภาพนี่คือเปื้อนน้ำมันเปื้อนนู่นนี่เปื้อนนี่เต็มไปหมดเลยตัวก็เปียกนะครับคุณติ๊กก็พยายามนะครับไปจับน้องๆมาแล้วก็ซื้อกรงซื้ออาหารนมแพะมาให้เรียบร้อยนะฮะตอนนี้ผมกลับมาถึงบ้านแล้ว เดี๋ยวจะพาน้องๆนะครับไปตรวจสุขภาพว่าเป็นยังไงกันบ้าง เดี๋ยวมาดูกันนะครับว่าจะทำยังไงกันต่อกับน้องแมวรถตู้ทั้ง 3 ตัวนี้นะครับผมไปชมกันเลยครับเมื่อเช้าเกือบเอารถตู้ออกไปทำงานแล้วไม่อย่างนั้นเนี่ยตกกลางถนนแน่นอนดวงดีอะไรขนาดนี้น้องแมว
ภารกิจวันนี้นะคะ เนื่องจากว่าเราเจอแมว ลูกแมวอีกแล้วอยู่ใต้รถตู้ เราก็เลยจะต้องไปหากรงแมวค่ะเดี๋ยวทำความสะอาดน้อง แล้วก็พาน้องไปฉีดวัคซีน เอาเป็นไซส์นี้แล้วกันนะ ไซส์นี้น่าจะพอ นี่ค่ะ
ใช่ไหมครับ กลัวอยู่ยังกลัวอยู่ เดี๋ยวเราจะพาน้องแมวทั้ง 3 ตัวนะครับ ไปตรวจสุขภาพก่อนว่าเป็นยังไงกันบ้างไอ้เด็กๆ let's go ไม่กลัวนะ ตัวผู้ตัวเมียเนี่ย ยังไม่รู้เพศเลย จะไปไหนกันครับ โอเคโอเคใจเย็นลูกตกใจตกใจ ตอนนี้นะครับเรากำลังจะไปหาคุณหมอกันนะครับ เดี๋ยวเราจะพาน้องแมวไปตรวจสุขภาพ เช็คทุกอย่างแล้วก็เดี๋ยวจะเอามาไว้ในบ้านนะครับ เพราะช่วงนี้ฝนตกเดี๋ยวน้องจะไม่สบายนะครับ อากาศจะชื้นนะครับแต่ว่าต้องแยกกับแมวที่อยู่ในบ้านทั้ง 7 ตัวด้วยนะฮะเดี๋ยวต้องทำห้องให้ใหม่ไปเช็คก่อน ว่าแต่ละตัวสุขภาพเป็นยังไงนะครับ หนาวใช่ไหมโอเคหยิบมันหน่อยมีลายตรงคอเหมือนกันตัวหนึ่งสีขาวล้วน ที่เก่าเวลาเดิมจะมาดูกันว่าน้องอายุประมาณเท่าไหร่แล้วนะครับ แล้วก็มีโรคอะไรหรือเปล่าเอาเข้าบ้านได้ไหมตายังไม่เห็นสีเลย แล้วก็ยังไม่รู้เพศด้วยว่า เป็นเพศอะไร มีสีส้ม สีเทา สีขาว
โอ้ขู่ไหมเนี่ยโอ้ขู่ด้วยตัวเทาขู่ค่ะเหรอ
เอาสีขาวก่อนก็ได้ครับ โอเค จับได้เรียบร้อย
0.75
0.75 <laughs> ต่อไป ใหญ่สุดเล
0.75 0.85เดี๋ยวรอหมอแป๊บนึงนะ
ย สีส้มเบาสุด สีขาวหนักสุด ตัวผู้หนึ่งและคราบน้ำมันยังติด
ยังไม่เห็นอึเห็นฉี่ใช่ไหมคะ
ยังครับ
ยังไม่มีเขาวันนี้เขาได้กินอาหารหรือยังอะ
เขากินให้นมแพะไปค่ะ
อ๋อแต่ที่กินอาหารได้แล้วนะอาหารลูกแมวใช่อาหารเปียกค่ะ
เปียกใช่ไหม ครับ
ไม่มีแผลเนาะตามตัวโอเคไม่มีมีแค่คราบดำๆอ่ะตาย
ครับ
สีส้ม
ตัวผู้เหมือนกัน
โอเคไม่มีแผล ตายอันนี้ก็ดี
โอเค ตัวนี้ซนดุสุดแล้ว
อ๋อ
ขู่สุดเลยครับตัวนี้
ไหนไปสิ
ตัวเมีย โอ้โห โอ้โห ตัวเมีย
ใช่
เสียงกรี๊ดดังเลย
ใจเย็นลูก ดูเฉยๆอย่างนี้เขานะ โอเคไม่มีแผลอะไรก็ทุกตัวก็ดูโอเคดีนะคะก็เดี๋ยววันนี้จะถ่ายพยาธิให้แล้วก็เดี๋ยวจะหยอดยากำจัดพวกหมัดอะไรในหูให้นะคะอีกสัก2
ครับ
อาทิตย์ถ้าเกิดว่าโอเคดีก็พามาทำวัคซีนก็คือเลี้ยงไว้ในบ้านตลอดก็คืออย่าให้เจอกับพวกแมวโตแมวใหญ่ข้างนอกอะไรเงี้ยครับแล้วก็ระหว่างนี้เดี๋ยวให้พวกวิตามินบำรุงร่างกายไปกินด้วยแล้วส่วนอาหารก็เริ่มกินอาหารได้แล้วแหละก็ปรับให้กินอาหารไปเลย
ข้างนอก ได้ครับ
นะ ยา
แฮปปี้เห็นแล้วครับแฮปปี้เห็นแล้วครับ แฮปปี้เห็นแล้วครับ
เหมือนเขาไม่ขู่แล้วอ่ะไม่ขู่แล้ว
คู่
ขู่หมอไหม
เขากรี๊ดมาก
คู่
อย่างเงี้ย
จริงเหรอ
ให้ทายตัวไหนกรี๊ด
ตัวสีเทา
สุดยอด
แล้วเขาก็ต้องให้กรอกชื่อน้องด้วยนะคะพี่เอก
เธอต่อชื่ออะไร
น้องชื่อสีขาวสีเทาสีส้ม
อ๋อเหรอกลัวกลัวน้องกลัวเมื่อกี้เขากินนมอยู่เลยอ่ะพี่เต๋ายกมาเขาไม่กินนมแล้วอ่ะ แต่เราก็เลี้ยงในกรงอย่างนี้ได้ใช่ไหม
ครับเด็กๆชื่ออะไรรู้ไหม สีส้ม สีขาว สีเทา กินไหมอ่ะได้กินไหมอ่ะ
กินถ้าเกิดว่าเราปิดแล้วเราก็ไม่อยู่ใกล้ๆเขาเขาจะกิน
เอาละครับเราก็ไปหาคุณหมอเรียบร้อยนะครับผมสัตวแพทย์นะครับก็แนะนำว่าให้เรานะครับผมเอาน้องแมวเนี่ยมาอยู่ภายในบ้านนะครับไม่ให้ไว้นอกบ้านเพราะว่าน้องยังเด็กอยู่นะครับอาจจะติดเชื้อโรคได้อาจจะเป็นอันตรายได้นะครับก็ขอให้เลี้ยงในบ้านแล้วกันผมก็เลยบอกคุณหมอว่าคุณหมอครับผมมีแมวอยู่ในบ้านนะครับคุณหมอก็บอกว่าต้องจับแยกหรือไม่ก็แยกไม่ให้เจอกันเลยจนกว่า3ตัวนี้จะแข็งแรงนะครับแข็งแรงจากอีกสัก 2-3 อาทิตย์เนี่ยไปฉีดวัคซีนคุณหมอนะครับวินิจฉัยนะครับว่าน้องแมวนะครับ3ตัวนี้อายุประมาณ2เดือนแล้วนะครับก็ควรจะได้รับวัคซีนแต่ว่าคุณหมอให้รออีกสัก 2-3 อาทิตย์นะครับให้ดูอาการของน้องก่อนสุขภาพของน้องก่อนว่าน้องแข็งแรงดีไหมก็ค่อยไปให้วัคซีนนะครับแล้วก็แต่ว่าก่อนให้วัคซีนเนี่ยเราก็สามารถอาบน้ำแล้วก็หยอดเห็บหมัดได้แล้วนะครับวันนี้เราก็ซื้อมาแล้วเรียบร้อยนะฮะส่วนอาหารการกินก็ที่คุณติ๊กซื้อนมแพะมาก็กินได้นะครับแล้วก็ให้กินอาหารเปียกนะครับเพื่อเสริมความแข็งแรงเพราะน้องโตแล้วก็สามารถทานอาหารเปียกได้แล้วนะครับประมาณนี้นะครับที่คุณหมอแนะนำมาก็เช็คสุขภาพเช็คฟันเช็คเหงือกเช็คใบหูและไม่มีอะไรนะครับแข็งแรงนะครับก็เดี๋ยวรอดูฉี่น้องแล้วก็เวลาน้องถ่ายออกมาว่าปกติดีไหมถ้าปกติดีก็ดีมากนะครับสุขภาพร่างกายแข็งแรงรอไปฉีดวัคซีนอีก3อาทิตย์ประมาณนี้แต่ถ้าใครนะครับสนใจน้องแมวนะครับก็ติดต่อมาได้เลยเพราะตอนนี้แมวที่บ้านพี่เต๋าเนี่ยเต็มไปหมดแล้ว7ตัวนะครับถ้าใครสนใจก็ติดต่อมาได้ทักมาได้ว่าอยากจะรับน้องไปเลี้ยงก็ฝากบอกต่อกันด้วยนะครับผมฝากกันแชร์กันได้เยอะนะครับแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ด้วยนะครับแล้วเดี๋ยวจะมาอัปเดตน้องแมวรถตู้นี้อีกทีหนึ่งให้ติดตามกันได้เรื่อยๆหรือทุกคนนะครับก็สามารถติดตามความเคลื่อนไหวนะครับของน้องแมวทั้ง3ตัวนี้ได้ที่เพจ Richie 911 Family นะครับผมเดี๋ยวให้เด็กๆพักผ่อนก่อนผมทิ้งอาหารไว้แล้วเดี๋ยวกินอาหารเสร็จก็ต้องเอาอาหารออกแล้วก็ต้องเอาหา ทรายแมว มาให้น้องนะครับเพื่อจะได้ขับถ่าย น้องส้มนี่โดนเบียดตลอดเวลาน้องส้ม
ทำอะไรคะ
ทำส้วมให้3ตัวนี้กระบะทรายเราไม่มีเนาะใช้กล่องรองเท้าของ Adidas เอาไว้ชั่วคราวให้น้องแบบหัดเข้าห้องน้ำก่อนพอดีเป๊ะนี่ไว้มุมนี้เลยกระบะทรายทั่วไปมันขนาดใหญ่นะครับที่ร้าน ขายกรงเขาบอกว่าเอากล่องรองเท้ามาทำแทนก็ได้ซึ่งมันพอดีเป๊ะเลยนะครับ ไว้ตรงนี้แล้วกัน อยู่ได้แหละ3ตัว โอเคอาหารครบห้องน้ำพร้อมแล้วเดี๋ยวเราก็จะมาอัปเดตอีกทีตอนเช้านะครับไปให้น้องพักผ่อนคืนนี้ราตรีสวัสดิ์ครับบ๊ายบาย ทำอะไรกันนะมนุษย์ทำอะไรกันนะดูปกติฮยอนไม่ขึ้นมาตรงนี้นะฮยอนเป็นมาแอบดูอะไรครับอยากรู้อะไรครับฮยอนใครเข้ามาครับผมเห็นนะแวบๆอ่ะมันเนียนเนี่ยผมแอบอยู่ตรงเนี้ยผมเห็นนะใครเนาะพาใครมาเนาะ มารับไปเลี้ยงได้นะครับทั้ง3ตัวนี้นะครับยังไม่มีเจ้าของนะครับผม ยังไม่ได้ตั้งชื่อให้ด้วยเรียกแค่สีเทาสีขาวสีส้มเฉยๆฝากด้วยนะครับ